คือการทดสอบตัวสายพานลำเลียงข้าวนะครับ ก็คือจะมีตัวที่ใส่ข้าวทางด้านหลังนะครับนี่คือเทเข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวสายพานนะครับ สายพานนี้เป็นสายพานแบบขรุขระนะครับ แบบว่านำพาตัวข้าวเนี่ย ไปที่ ภาชนะของเราได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ ตัวนี้ตัวที่พาข้าวลง แล้วก็ สามารถปรับระดับตรง ตัวสายพานได้นะครับ สามารถตั้งตึงอะไรได้ปกตินะครับ ก็จะมีเป็นมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์ จะมีตัวปรับ speed นะครับ ปรับ speed ที่กรอบนี้ครับ ก็เปิดปิดอะไรได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะ ทำการเปิดเครื่องดูนะครับ ตัวสายพานเนี่ยก็จะ วิ่งไปนะครับวิ่งหมุนไป สามารถปรับ ความช้าเร็วได้นะครับ นี่ก็ช้านะครับนี่ก็เร็ว ทีนี้ก็จะมีลิ้นตัวลิ้นที่เปิดตัวข้าวนะครับ ตรงนี้ นะครับ อยากเปิดมากเปิดน้อยก็แล้วแต่ ผู้ใช้งาน ข้าวก็จะ ออกมา นี่ก็จะมีการบล็อกข้าวนะครับให้ตัวข้าวเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ ข้าวแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็การทำงานก็จะมีประมาณนี้สามารถปรับตั้ง สูงต่ำได้นะครับ